สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BG Sport นะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับมาติดตามการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลกรมพลศึกษารุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีประเภทกนะครับหรือว่าในรายการ Daily New Cup สองพันยี่สิบห้า นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมากันที่สนามภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับเป็นเกมนัดแรกในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่าง Pitchayabundit นะครับเจอกับเทพศิรินทร์นะครับในส่วนของผู้บรรยายนะครับคุณสรพุทธนาคและผมเชตกรตั้งศรีธนาวงศ์ครับรับหน้าที่ในการนำเสนอ คู่นี้นะครับ เอาครับสัญญาณเริ่มแล้วครับ Pitchayabundit เขี่ยบอลเริ่มเล่นนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ ทำสมาธิอยู่ครับสัญญาณของผู้ตัดสินมาแล้วนะครับรัฐศาสตร์เชียนดอน แล้วโอ้โหตัดสินใจยิงเลยนะครับชนคานเด้งออกมาต้องพยายาม เคลียร์ก่อนได้ไหม Pitchaya ยิงซ้ำไปก็ติดบล็อกครับเตะทิ้งอ้าวเตะทิ้งอัดบล็อก Pitchaya
ฟรีคิกของรัฐศาสตร์ครับดูจังหวะนี้ โอ้โห ตั้งใจยิงเสาแรกครับบอลชนคานครับโอ้โหพิพัฒน์นี่ ไปไม่ทันแล้วนะครับ
ก็ห้าสิบห้าสิบนะครับว่าจะชนะหรือเปล่านะจุดโทษอ่าครับบอลมาที่ทางภัทรธรครับ ต้องรอเพื่อนในเขตโทษครับโอ้โหตัวตัวไปได้แล้วครับแล้วก็ยิงโอ้โห เท้าซ้ายนะครับเกือบแสกหน้าครับ
นี่ครับคือ ภัทรธรเองเป็นศูนย์หน้านะครับนี่ครับ ขึ้นมา ดวลตัวตัวแล้วครับอืมโยกเข้าเหลี่ยมซ้ายซัดเสาแรกเลยครับ พิพัฒน์ยังถือว่า ยืนตำแหน่งได้ดีแล้วก็ปฏิกิริยายอดเยี่ยมนะครับป้องกันไว้ได้
แล้วใครจะรอยิงอยู่ข้างใน <laughs> เปิดยาวเข้าหน้ามาครับภัทรธร จับได้ ละหักเข้ามาจังหวะนี้เข้าซ้ายแล้วลองยิงบอลฉลับ มาเป็นจังหวะของบรรณสอนยวโนภาสนะครับ โอ้โหแล้วเปิดมาให้ดีด้วยครับภัทรธรแต่ว่าคนเดียวต้องไปก่อนภัทรธรเอาเข้าขวาแล้วภัทรธรยิงจังหวะนี้โอ้โห รับมือเดียวติดหนึบสบายครับพิพัฒน์ประคองพันธ์
นี่ครับดูครับบอลยาวจากผู้รักษาประตูครับสุปกรณ์พูลผลนะครับทิ้งยาวมาข้างหน้า
นะฮะ
ภัทรธรบุราณสุขนี่ครับโอ้แหวกเข้าขวาแล้วสุดท้ายโอ้แต่ต้องชมพิพัฒน์ประคองพันธ์ด้วยนะครับอ่านี่ครับเลี้ยงจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษของภัทรธรได้จบ ยิงเลียดมาแต่มือขวาของพิพัฒน์ป้องกันไว้ได้ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งแรกเป็น Pitchayabundit ยังคงเสมอกับเทพศิรินทร์อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
ทำชิ่งกับทางธีรพัฒน์และนี่ครับ หนึ่งสอง มาธีรพัฒน์ได้ยิงโอ้โหว้าวครับบอลตรงกรอบแล้วก็ได้เซฟบ้างแล้วครับสุภกรอ่าครับเทพศิรินทร์วิชากรนี่ก็พยายามจะเร่งสปีดให้มันเร็วขึ้นนะครับในช่วงครึ่งหลังอ่าครับวิชากรมาแล้วครับกราบขวาวิชากรเข้ามาในเขตโทษแล้วได้ยิงจังหวะนี้แล้วก็ชาร์จเรียบร้อยครับโอ้โห เทพศิรินทร์ครับขึ้นนำจนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้ต้องชมความสามารถและความเร็วของวิชากรศรีบุญเรืองนะครับโอ
โอ้โห้
ดูครับจังหวะ speed หนีมา แหวก cut back โอ้โหแล้วตรงนี้ ผู้เล่นของ Pitchayabundit สามคนนะครับพยายามจะวิ่งเข้าหาบอลครับดูจังหวะนี้ก่อนครับ ความเร็วของวิชากรนะครับ cut back กลับมาได้ โอ้แล้วยี่สิบเก้าอย่างสีทาครับเข้าเหลี่ยมขวา ยิงแล้ว บอล ไม่แรงก็จริงแต่ว่าทิศทางได้ครับมีฉลับไหมดูกันอีกตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ โอ้บอลค่อยๆกระดอนผ่านมือสุปกรณ์พูนผลเข้าไป
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นสามคะแนนของเทพศิรินทร์ครับชนะห้านัดรวดครับเหนือทาง Pitchayabundit ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ได้ประตูจากสิทธาแพ่งสภานะครับในนาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับ ทำให้เทพศิรินทร์เป็นทีมที่สามารถเก็บชนะ ห้าเกมรวดนะครับเก็บสิบห้าคะแนนเต็มครับ